ไปก่อนตรงนี้รู้ลมเข้าลมออกเป็นเรื่องธรรมดาตรงนี้ ใหม่ๆก็ฝึกอย่างนี้ทุกคนนะพระพุทธเจ้าก็ทำเหมือนเราเนี่ยแหละ สงสาวกของพระพุทธเจ้าก็ทำเหมือนเราเนี่ย คือมารู้ลมเข้ารู้ลมออก เราจะมาพูดถึงว่าการปฏิบัติของเราเนี่ย บางคนเนี่ยจะได้ เรียกว่า พอปฏิบัติเนี่ย ทรงฌานได้ละผ่านฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่มาติดตรงนี้ มาติดตรงนี้ติดที่ฌานสี่เนี่ยนะฌานสี่นั่งสงบเฉยมีความสุขพอใจละตรงนี้ พอใจในการพอมาถึงฌานสี่เนี่ยมันจะมี พอจิตมัน ไม่มีกิเลสเรียกว่าเจโตวิมุตติ หลุดพ้นจากกิเลสชั่วคราวใช่ไหมกิเลสเข้าหาเราไม่ได้เราจะนั่งเฉย ฌานสี่เนี่ยเราไม่มีลมหายใจ ไม่รู้สึกว่ามีลมหายใจแล้วเราจะนั่งเฉยเราจะมีความสุขมาก กิเลสมันจะ เข้าสู่ใจเราไม่ได้เพราะเรา เอากิเลสเหมือนหินเรียกว่าหินทับหญ้าทับมันไว้กิเลสมันยังไม่ตายนะมันกิเลสเนี่ยเราเอามันทับไว้กิเลสมันก็จะไม่เข้าสู่ใจเราเราก็จะนั่งเฉย มีความสุขละเราบางคนก็พอใจตรงนี้ละ ถึงฌานสี่เนี่ยพอจิตเนี่ย ไม่มีกิเลสเนี่ยมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงนะสิ่งที่เราจะเจอก็คืออย่าง สมมุติสงฆ์ทั้งหลายที่ท่านมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยท่านจะรู้เห็นตามความเป็นจริงหมด จะรู้วาระจิตคนอื่น จะรู้ว่าอนาคตเป็นยังไงต่อไปนี้คนนี้จะเจอยังไง คนนี้ไปตรงนี้จะเจออะไรบ้างก็จะรู้หมด เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นทั่วไป พระสงฆ์ที่บางทีท่านรู้วาระจิตคนใช่ไหมตรงนี้ท่านจะรู้วาระจิตคนหมดเลย ใครทำอะไรหมดรู้หมดบางทีเราทำเรื่องเราอยู่ที่บ้านเนี่ยท่านอยู่ที่วัดท่านยังรู้เลย ว่าเราไปถามท่านท่านรู้หมดว่าเราติดอะไรตรงไหนเห็นไหมเนี่ยพอมาถึงตรงเนี้ยเรียกว่าถึงฌานสี่เนี่ยว่าท่านก็ไปต่อไม่ได้ บางองค์บางรูปพอใจละตรงนี้จะมีลาภสักการะเยอะ บางรูปอ่ะก็จะมาติดตรงนี้มาติดตรงนี้อันนี้ยังเพราะยังเป็นแค่สมมุติสงฆ์อยู่ยังไม่ได้เป็นสงฆ์สาวกพุทธเจ้า ติดอยู่ตรงเนี้ยพอติดตรงนี้ไปไหนไม่รอดละเพราะว่า ลาภสักการะจะเข้ามาลูกศิษย์ลูกหาจะเข้ามาหา มาต้องการอะไรรู้เรื่องอะไรรู้หมดวาระจิต ส่วนมากพวกนี้จะมีคนขึ้นเยอะเรียกว่าคนจะไปหาหัวกระไดไม่แห้งพวกนักการเมือง พวกพ่อค้าประชาชนก็จะเข้าไปหาท่านเพื่ออยากจะรู้เรื่องอะไร ลาภสักการะจะไหลมาเทมาทีนี้ ตัวเนี้ยตราบใดที่ท่านยังไม่ได้อริยะเนี่ยมันก็หลุดได้ มันเป็น เรียกว่าฌานโลกีอยู่ถึงฌานสี่เนี่ยไปต่อไม่ได้บางคนก็จะ บางท่านก็จะ พอใจละแค่นี้รู้สึกลาภสักการะมันเข้ามา หรือบางท่านอยากจะไปต่อไปต่อไม่ได้เพราะไม่รู้จะไปยังไงเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อมาถึงจุดตรงเนี้ย บางคนก็มาบาง สมมติสนมารูปมาถึงตรงนี้ก็จบ ฟังไปแล้วไม่ใช่ว่า สมมติสงฆ์อย่างเดียวคนธรรมดานี่ก็เหมือนกันพอทุกคนมาถึงตรงเนี้ยมาถึงได้ฌานสี่เนี่ย ก็จะรู้เห็นตามเห็นเหมือนกันเห็นรู้เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยแหละเห็นว่า นู่นอยากเห็นอะไรเห็นหมดมันก็จะมีคนขึ้นเยอะเหมือนกัน อย่างที่เราไปเห็นทั่วไปบางคนที่เขาบางคนเราก็จะเรียกอาจารย์อาจารย์ พวกนี้ก็จะกลายเป็นหมอดูไปว่าจะรู้เห็น ทรงฌานปุ๊บ อัดฌานสี่ปุ๊บจะรู้เห็นตามความจริงแล้วคนลาภสักการะมันเข้ามาเยอะบางคนก็หลงไป เห็นไหมพอบางทีเราจะเห็นว่าบางทีเนี่ย คนธรรมดาเนี่ยที่เราเห็นบางคนดูหมอแม่นมากนะพอผ่านไปสักพักหนึ่งคนขึ้นเยอะอาจจะไม่แม่นละ เพราะฌานมันหลุดไปละหลุดจากฌานไปละ ตอนนี้ที่เรานี่หลุดกิเลสชั่วคราวเนี่ยที่หินทับหญ้าเนี่ยเรียกว่าเจโตวิมุตติหลุดพ้น จากกิเลสด้วยสมาธิก็คือถึงฌานสี่เนี่ยแหละพอมาถึงตรงนี้ที่เราจะเห็นทั่วไปหนึ่งคนที่ปฏิบัติที่ได้อย่างเนี้ยอารมณ์ จะขี้โมโหเห็นไหมไม่ว่าสมมุติสงฆ์หรือคนธรรมดาทั่วไป เนี่ยจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์เห็นไหมบางทีมาเพราะอะไรเพราะว่าอยู่ในฌานสี่เนี่ยมันมีความสุขมากเห็นไหมสุขอย่างที่ไม่เคยสุขมาก่อน พอเราออกจากสมาธิมันมีอะไรกระทบขึ้นมา มันก็จะที่เราเรียกกรรมฐานปิดแตกนี่แหละโมโหบางคนสมมุติสงฆ์บางคนเตะนู่นเตะนี่โมโหใครทำอะไรไม่ถูกใจด่า ไหมอย่างนี้บางคนด่าเก่ง ไม่ว่าสมมุติสงฆ์หรือคนธรรมดาเนี่ยจะเป็นคนที่ด่าเก่ง เจ้าอารมณ์ด่านี่โอ้โหไม่รู้เป็นอะไรใช่ไหมแต่ถ้าอยู่ในฌานนี่มันมีความสุขไงมันเหมือนกับ แก้วน้ำเนี่ยเราใส่น้ำแข็งไว้มันเย็นใช่ไหมเราก็เทน้ำแข็งออกเอาน้ำร้อนใส่ลงไปเห็นไหมแก้วมันก็แตก ทันทีเลยก็เหมือนคนที่ทรงฌานได้ไงฌานสี่เนี่ยมันมีความสุขมากพอออกจากสมาธิมีอะไรกระทบหน่อยมันก็เลยโมโห อารมณ์ฉุนเฉียวโมโหมากแล้วอย่างที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยบางทีเราเห็นสมมติสงฆ์บางองค์เนี่ยโอ้โหดี แต่ด่าเก่งใช่ไหมทั้งคนธรรมดาก็เหมือนกัน เพราะเขายังไปไหนไม่รอดยังอยู่ตรงนี้ยังติดอยู่ตรงเนี้ย บางรูปหรือบางคนเนี่ยก็จะติดตรงเนี้ยจนบางคนยังติดไป ยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกเพราะไปต่อไม่ได้ บางคนไปต่อไม่ได้แต่บางคนไม่อยากจะไป บางคนอยากจะไปแต่ไม่รู้จะทำยังไงเห็นไหมเพราะไปต่อไม่ได้บางที ไม่มีครูบาอาจารย์ที่สอนต่อคิดว่าตัวเองบางคนก็พอละพอใจละตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของชีวิตละ ลาภสักการะก็มาไหลมาเทมาอยู่แล้วเห็นไหมแต่บางรูปก็อยากจะไปต่อแต่ไม่รู้จะทำยังไงเห็นไหมบางทีครูบาอาจารย์ที่สอน ตรงสอนถูกบางทีเขาก็ไม่มาบอกไม่มาสอนเราบางทีก็ ไปต่อไม่ได้ตอนนี้ถ้าใครมาถึงตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสมมุติสงฆ์หรือว่า ฆราวาสทั้งหลายถ้ามาถึงจุดนี้พระพุทธเจ้าก็ให้ต่อให้ดูต่อหลังจากที่เรา ถึงฌานสี่เนี่ยเราก็ดูต่อไป ดูความสงบ ใน ดูความสุขที่ฌานสี่ดูต่อไปถ้าดูต่อไปเห็นไหม ทีนี้มันมีสองมาว่าถึงฌานสี่เนี่ยมันจะมีสองทางให้เลือกหนึ่งไปทางฤทธิ์อย่างเงี้ยส่วนมากคนจะชอบฤทธิ์ ไปทางฤทธิ์ไปก็จะรู้เห็นนู่นเห็นนี่ไป แต่ถ้ามีอีกประเภทหนึ่งที่เราอยากจะรู้ธรรม เราก็ดูต่อไป ดูความสุขตรงเนี้ยมันจะเข้าสู่อุเบกขา ตอนนี้จะไม่สุขไม่ทุกข์ละไม่สุขไม่ทุกข์ก็นั่งเฉย บางคนก็จะนั่งเฉยเนี่ยติดอยู่ตรงนี้ มานั่งเฉย มีความสุขมากบางคนนั่งได้วันเป็นวัน หลายชั่วโมงบางทีเป็นครึ่งวันเป็นวันก็นั่งเฉย ไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยที่เราเรียกว่าอุเบกขาเห็นไหมใครถึงตอนนี้ พอถึงเวลาก็ถอนออกจากสมาธิไปเห็นไหมอย่างที่บอก พอถอนมากิเลสมันฟูเหมือนเดิมเห็นไหมเพราะมันตัวปัญญามันยังไม่เกิดเพราะมันยังในขั้นสมถะอยู่ พระพุทธเจ้าก็ให้ดูต่อไปหลังจากเราดูนิ่งสงบอยู่ศูนย์กลางกายละ ตอนนี้เราไม่มีกิเลสเลยจิตเราจะว่างสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกายเราก็ต้องอธิษฐานจิตนะพระพุทธเจ้าก็สอนต่อไปอีกว่าตอนนี้พอเรามาถึง อุเบกขาเนี่ยมันคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ได้พิจารณาอะไรมันก็ไม่ออกเราก็อธิษฐานในใจของเราว่า ลูกขอยกจิตขึ้นมาฌานสามมันมาจากที่มันอุเบกขาเนี่ย ถอนมาฌานสามยกจิตขึ้นมาฌานสาม ทีนี้จิตเราก็สามารถพิจารณาได้แล้วตอนนี้ฌานสามเนี่ยเราก็จะ มาจากรู้ลมตั้งแต่ลิ้นปี่ถึงท้องจากท้องถึงลิ้นปี่เราพิจารณาอะไรเราก็พิจารณาธรรม หลังจากนั้นเราพิจารณาธรรมพิจารณาเรื่องอะไรเรื่องร่างกายนี่แหละแล้วก็กายของเราเนี่ย มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมีการเกิดใช่ไหมแล้วก็มีการแก่ บางคนก็เจ็บแล้วก็ตายแต่บางคนไม่ทันเจ็บเลยก็ตายก็มี บางคนว่าโอ้ร่างกายมันเป็นของมันอย่างนี้นี่เห็นไหมเราจะรู้ไม่รู้มันก็เป็นอย่างเนี้ย เกิดมาทุกคนเกิดมาก็แก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตายเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายเห็นไหมเราพิจารณาตัวปัญญามันจะเกิดขึ้นนี่เราก็เอาปัญญาให้ใจของเรารู้ว่าอ๋อร่างกายเนี่ย เพราะเราจะรู้ตั้งแต่ได้ฌานสี่ละที่เราไม่มีลมหายใจแล้วรู้ละกายกับใจเนี่ยมันแยกกันนะเห็นไหมคนที่ยังจำไม่ได้แล้วก็ย้อนกลับไปอีกเพราะฌานสี่นี้เราไม่มีลมหายใจ เราก็จะรู้ว่าอ๋อเราไม่มีลมหายใจเนี่ย กายกับใจมันแยกกัน ถึงแม้เรารู้สึกว่าไม่มีลมหายใจแต่เรายังมีลมหายใจเป็นปกติถ้าเราไม่มีลมหายใจเราก็ตาย หลังจากที่เรารู้ละกายกับใจคนละส่วนแล้วก็มันรู้อีกพิจารณาใหม่ๆพิจารณาง่ายๆก่อนพิจารณาเรื่องร่างกายเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปมันเป็นจริงนะ ดูซิเราก็ดูอีกพ่อแม่เราไปไหนละบางคนพ่อแม่ไม่เหลือละปู่ย่าตายายยิ่งไม่เหลือละ เราพิจารณาอย่างว่าโอ้มันจริงเนี่ยพระเจ้าตรัสไม่ผิดเลย ว่ากายกับใจคนละส่วนกันเราก็ดูต่อไปอีก พิจารณาต่อไปอีกว่าโอ้ มันเพราะอะไรเราถึงร่างกายเราถึงมีการแก่การเจ็บการตาย เราก็โอ้กายมันเป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็ดับไปเพราะกายของเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุทั้งสี่เห็นไหมเราพิจารณาอีกธาตุดินกายประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเห็นไหม เราก็คิดพิจารณาอย่างที่เราเคยแนะนำไปแล้วว่า ธาตุทั้งสี่หรือว่ากะละมังสี่ใบเราก็พิจารณาเรื่องธาตุทั้งสี่ เราพิจารณาโอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันก็เหมือนโลกโลกหนึ่งเหมือนกันนะพิจารณาเราก็จะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น หลังจากนั้นพอเราพิจารณาจนเรา รู้แล้วว่าโอ้กายกับใจนี่มันคนละส่วนจริงๆพอจิตเราไปรับรู้ว่าโอ้กายกับใจนี่มันคนละส่วนกันนี่เห็นไหมเราก็จะไม่ยึดกายนี้ละ เราไม่ยึดเราคือ จิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่ เมื่อเราคิดได้อย่างนี้เห็นไหมพิจารณาได้อย่างนี้เราก็จะไม่ยึดติดในร่างกายของเราละ เห็นไหมตัวนี้เรา รู้ละกายนี้มันเป็นของมันอย่างนี้นี่ หลังจากเราพิจารณาแล้วเห็นไหมเราก็จะละกายนี้ได้ที่เรียกว่าละสกายทิฏฐิเห็นไหม ให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของกายนี้พอมาถึงตรงนี้เรายกจิตขึ้นมาวิปัสสนาอย่างเงี้ย สิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือโอ้กายนี้มันเป็นของมันอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ เราก็ละกายนี้ได้ว่ากายนี้มันประกอบกับธาตุทั้งสี่นั่นเองเห็นไหมเราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่เห็นไหมเนี่ย ข้อนี้หนึ่งกายนี้มันจะเจ็บจะป่วยก็เรื่องของมันน่ะเห็นไหมจะตายก็เรื่องของกายเราคือจิตวิญญาณที่ต้องไปต่อ พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บ สิ่งที่เราได้คือคุณสมบัติข้อที่หนึ่งของพระโสดาบันก็คือละสกายทิฏฐิ พอเราได้ข้อหนึ่งข้อสองเราอาจจะอัตโนมัติของมันนะเห็นไหมเราไม่มีวิกิตอิจฉาไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรารู้ว่าพระพุทธเจ้านี่ตรัสรู้จริง พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกเราเองว่า กิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์เห็นไหมพอเราทรงถึงฌานสี่เราไม่มีทุกข์เลยมีแต่ความสุขเพราะเราไม่มีกิเลสมันเราก็รู้แล้วโอ้จริงพระพุทธเจ้าตรัสไม่ผิด เห็นไหมพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้เราดับทุกข์ได้จริง สงฆ์สาวกพระพุทธเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่จริงเห็นไหมเราก็ได้คุณสมบัติ อีกข้อหนึ่งของพระโสดาบันก็คือไม่ลังเลสงสัยในพุทธธรรมพระสงฆ์ มันก็จะเหลือข้อสุดท้ายแล้วที่เราหลังจากที่เราพิจารณาแล้วพอเรามาถึงได้ข้อที่หนึ่งที่สองเสร็จแล้วข้อที่สามมันก็ง่าย อันไหนที่ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าเราก็อย่าไปทำ เห็นไหม อันไหนที่พระพุทธเจ้าสอนยังไงเราปฏิบัติ เราจะไม่ไปเชื่อคำสอนนอกศาสนาเห็นไหมเราก็ศีลดีเห็นไหม ก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้ศีลเราก็ดีแล้วแต่เรายิ่งพอเราละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยแล้วก็เราจะไม่ไปเชื่อคำสอนนอกพุทธศาสนาคือศิลปตะปามาส สังโยชน์ที่มันร้อยลัดเราไม่ให้เราได้มรรคได้ผล พอเรารู้อย่างนี้รู้คำสอนพุทธเจ้าเห็นไหม ข้อที่สามเนี่ยเราก็จะได้โดยอัตโนมัติเหมือนกันจากการที่เรามายกจิตขึ้นมาวิปัสสนาเห็นไหมเนี่ยเราก็จะได้คุณสมบัติข้อที่สามพระโสดาบันเราไม่เชื่อมงคลข่าวลือต่างๆ อันไหนที่พระพุทธเจ้า ให้เราทำเราทำอันไหนที่พระพุทธเจ้าห้ามเราก็อย่าไปทำนี่แหละเราก็ได้คุณสมบัติพระโสดาบัน เกิดอีกเต็มที่อีกแค่7ชาติเห็นไหมจากที่เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้อีกเท่าไหร่แค่เรายกจิตขึ้นมาวิปัสสนาแค่นั้นเองเห็นไหม เนี่ยมันเป็นเส้นผมบังภูเขา พอมาถึงตรงนี้เราก็จะได้อะไรเราก็จะหลุดพ้นเรียกว่าปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นจากกิเลส ถาวรเพราะตอนนี้เรารู้แล้วเนี่ยกายนี้มันไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของกายนี้เห็นไหม เราบรรลุด้วยปัญญาไม่มีใครบรรลุด้วยสมถะเห็นไหม เจโตวิมุตตินี่คือบรรลุชั่วคราวเห็นไหมเหมือนหินทับหญ้ากิเลสมันพร้อมที่จะเราออกสมาธิเมื่อไหร่เห็นไหมกิเลสมันก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ปัญญาวิมุตติเนี่ยพอเราออกจากสมาธิเนี่ยจิตเรารู้แล้วนี่ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราเห็นไหม เราจะเกิดปัญญาเรียกว่าหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายแม้เราจะออกสมาธิมาแล้ว เราก็จะไม่ไปโกรธไปอะไรเพราะเรารู้จากใจของเราแล้วว่าโอ้ เรามีปัญญาและในการพิจารณาธรรม เราก็จะ ได้มรรคได้ผลได้ตั้งแต่พระอริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเห็นไหม หลายๆหลายๆรูปหรือหลายๆคนก็จะมาติดอยู่ตรงเนี้ยติด ในลาภสักการะบางคนไปต่อไม่ได้เพราะไม่รู้จะทำยังไง บางทีครูบาอาจารย์ไม่ได้สอนมาสอนแค่สมถะไม่มีไปต่อไม่ได้แต่บางคนไปต่อได้ก็ไม่รู้จะพิจารณาอะไรอีก เราก็จะพิจารณาเรื่องร่างกายนี่แหละเราจำกันได้ไหม ตอนที่ พระพุทธเจ้าตรัสกับสาวกทั้งหลายที่พระบวชใหม่อย่างเนี้ย จะให้ไปออกก่อนที่บวชเสร็จละพระพุทธเจ้าให้กรรมฐานเสร็จละ พระพุทธเจ้าบอกอาจจะ ไปปฏิบัติในป่าเนี่ยต้องไปหาพระสารีบุตรก่อนนะ ไปขอกรรมฐานจากพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็บอกละ พระทั้งหลายท่านก็บอกว่า ถ้าอยากจะเป็นพระโสดาบันต้องทำยังไงพระสารีบุตรก็ให้พิจารณากายนี่แหละ อยากเป็นพระสกิทาคามีก็พิจารณากายนี่แหละอยากเป็นพระอนาคามีก็ต้องพิจารณากายเหมือนกัน อยากเป็นพระอรหันต์ก็พิจารณากายเหมือนกันเห็นไหม แต่พิจารณามันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น โสดาบันนี้อาจจะให้รู้แต่ว่าให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเรานะรับได้กายนี้เรา ร่างกายมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันเป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมแล้ว ถ้าเป็นพระสกิทาคามีก็พิจารณาเรื่องนี้แต่มันจะละเอียดขึ้น แตกแยกย่อยเข้าไปให้มันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น พอสุดท้ายมาเราพอบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยเราจะ หมดกิเลสเห็นไหมเราจะรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่พระพุทธเจ้าตรัส เห็นไหมเราก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ไปเห็นไหม ดับภพดับชาติไม่ต้องกลับมาเกิดอีกละ ชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้ายของเรา เห็นไหมอยู่ที่ว่าเราเข้าใจแค่ไหน เราปฏิบัติแล้ว มันต้องสมถะก่อนใช่ไหมถ้าเรายังไม่ได้สมถะคิดพิจารณาเลยบางคนเนี่ยไม่เอาละ สมถะเนี่ยมันยังไม่บรรลุมรรคบรรลุผลอวิปัสสนาญาณเนี่ยมันทำไม่ได้ มันต้องมีขั้นตอนของมัน พระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วการที่เราจะได้มรรคได้ผลเราต้องมีการปฏิบัติของเรามีสองขั้นตอน ก็คือสมถะก่อนแล้วถึงวิปัสสนา ไม่ใช่ว่าบางคนพอสมถะอย่างเดียวเห็นไหมได้ถึงฌานสี่เนี่ยไม่สามารถจะบรรลุมรรคบรรลุผลได้ เราก็ต้องต่อด้วยวิปัสสนาก็คือหลังจากที่จิตเรา ไม่มีกิเลสแล้วเรียกว่าจิตผ่องใส ไม่มีกิเลสจรเข้ามาจิตเราตรงเนี้ยไม่มีกิเลสเข้ามาเนี่ยเราให้อาหารใจที่เรียกว่าวิปัสสนาเนี่ยให้รู้ว่าโอ้ร่างกายมันเป็นแบบนี้เห็นไหม เราก็จะได้มรรคได้ผล เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยเราต้องสมถะก่อนอย่างที่เราเนี่ยเรามาปฏิบัติตามทางพุทธเจ้า ท่านก็ตรัสว่าเนี่ยเราให้หนทางแห่งการดับทุกข์แบบถาวรก็คือให้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา ตอนนี้เรามาปฏิบัติกันละ มรรคมีองค์8มี8ข้อย่อยมาก็เหลือ ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็แยกย่อยลงมาอีก ละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยก็เรียกว่าสมถะและวิปัสสนาใช่ไหมจากการที่เรามาปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ตลอดมาที่เรามาปฏิบัติกันอย่างเงี้ย เราปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาเราทำแล้วตอนนี้พอเราได้สมถะ แล้วถึงจะวิปัสสนาต่อตอนนี้เราก็จะได้มรรคได้ผล บรรลุ มรรคบรรลุผลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเห็นไหมเราก็ตัดสังโยชน์ ทีนี้เราได้ตัดสังโยชน์ได้3ตัวละเป็นพระโสดาบันนะคือละสกายทิฏฐิ ไม่มี วิกิตอิจฉาคือไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นไหมไม่มีศิลปตะปามาสคือไม่เชื่อมงคลข่าวลือต่างๆเราก็จะปฏิบัติต่อไปอีกเห็นไหมเราก็จะไม่มี กามราคะคือความอยากทั้งหลายของเราก็จะลดน้อยถอยลง แล้วเราก็จะไม่มีปฏิฆะหรือว่า ความโมโหเรียกว่าความ อาฆาตพยาบาทนะตอนนี้เราก็จะไม่มีละเดี๋ยวมันมีอะไรกระทบทบใจเราอย่างที่ตอนที่เรายังอยู่ในขั้นสมถะอย่างเงี้ยทุกอย่างมันยังมีกระทบใจเราอยู่บางทีออกจากสมาธิมาเห็นไหมเจออะไรหน่อยแล้วก็ที่เรียกว่ากรรมฐาน ปิดแตก อารมณ์ฉุนเฉียวโมโหเห็นไหมแต่พอเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเรารู้แล้วโอ้ กายมันเป็นอย่างนี้นี่เองเห็นไหมจากการที่เรามีปัญญาอย่างเงี้ยเราจะไป อาฆาตพยาบาทมีอะไรกระทบเราเราก็เฉยๆเพราะเรามีปัญญาแล้วหลังจากที่เรา มีปัญญาวิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสโดยใช้ปัญญาตัดตัวนี้เราก็จะได้มรรคได้ผล เนี่ยพิจารณาบ่อยๆตรงนี้การพิจารณาไม่ใช่ว่ามาปฏิบัติแค่ พอละแค่นี้พอใจละนั่งสงบละได้สงบมาพอละมีความสุขละเห็นนู่นเห็นนี่บางคนไปติดตรงนี้ติดเห็น บางคนอยากจะเห็นเห็นนู่นเห็นนี่เหมือนตัวเองวิเศษกว่าคนอื่นเห็นไหมตัวนี้ต้องระวัง การปฏิบัติของเราเนี่ยมาถึงตรงนี้มันต้องระวังติด กับดัก ใช่ไหมกับดักตัวนี้ทำให้เราไม่รอดไม่รอดอะไร ไม่รอดจากนรกใช่ไหมเพราะตราบใดที่เรายังไม่ได้อริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเราก็มีโอกาสที่จะตกนรกได้ตลอดเหมือนกันใช่ไหม บางทีเนี่ยเห็นหลายๆรูปสมมุติสงฆ์หลายๆรูปที่เป็นแบบนี้ ใช่ไหมมีเหตุที่เราเห็นโอ้โหพระดังๆ พระที่โอ้โหคนนี้รู้วาระจิตคนอื่นหมดดูเห็นอะไรเห็นหมดแต่ทำไมยังมีผู้หญิงอยู่ยังหวังลาภสักการะอยู่เห็นไหมเพราะว่ายังไม่มีปัญญาเห็นไหมตัดด้วยเจโตวิมุตติอย่างเดียวแต่ไม่ได้มีปัญญาวิมุตติมันยังหนี ยังไม่รอดจากนรก เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติเนี่ยเราต้องระวังตรงนี้ มีกับดักให้เราอยู่ตลอดเวลาในการปฏิบัติเนี่ยเราต้องมีปัญญา พอพระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาเราผู้ปฏิบัติเนี่ยเราต้องพิจารณา อันไหนที่พระพุทธเจ้าให้ทำเราทำอันไหนที่พระพุทธเจ้าไม่ให้เราทำเราก็อย่าไปทำ เริ่มต้นก็ต้องทำแบบนี้ พอหลังจากเราเป็นแค่สมมุติสงฆ์ หลังจากเรา ยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาได้ ตั้งแต่พระ โสดาบันขึ้นไปเห็นไหม เราก็จะเป็นสงฆ์สาวกของพุทธเจ้าเต็มภาคภูมิใจของเราว่าโอ้เรานี่ก็ปฏิบัติเรานะมาบวชแล้วไม่เสียชาติเกิดนะเราบวชนี่โอ้โหพระพุทธเจ้า ถึงตอนนั้นเราจะศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในพระธรรมศรัทธาในพระอริยสงฆ์ เราก็จะเป็น ผู้ ที่บรรลุธรรมเห็นไหมเราก็อยากจะให้คนอื่นบรรลุธรรมเหมือนเราอย่างเงี้ยเราตอนนี้เราเป็นสงฆ์สาวกพุทธเจ้าแล้วเราก็สอนปฏิบัติ สอน สมมติสงฆ์ด้วยกันเนี่ยเราตอนนี้เราเป็น สงฆ์สาวกพุทธเจ้าแล้ว เราอยู่ในวัดอย่างเงี้ยเราเมื่อเราบรรลุเป็นสงฆ์สาวกพุทธเจ้าเนี่ยเราก็ต้องให้ สอนแนะนำ สมมุติสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดของเราเอาก่อนในวัดของเราเนี่ยแนะนำท่าน แนะนำสมมุติสงฆ์ทั้งหลายเพื่อจะได้เป็นสงฆ์สาวกเหมือนเราเห็นไหมเพื่อเราจะได้อะไรได้สืบสานพระศาสนาต่อไปเห็นไหมเรามี หลายๆหลายๆรูปที่ได้เป็นสงฆ์สาวกพุทธเจ้าแล้วได้เป็นอาภาอริยะทั้งหลายเนี่ยเราสอนสมมุติสงฆ์ด้วยกันสงฆ์ที่อยู่ในวัด แล้วเราก็เอาสอนตรงนั้นเอาธรรมะตรงนี้มาสอนประชาชนคนที่นับถือศาสนาพุทธเห็นไหม ถ้าเรามีคนที่ เป็นอริยะไม่ว่าเป็นพระหรือเป็นฆราวาสถ้าเป็นจำนวนมากเห็นไหมความสุขเราทุกคนก็จะมีความสุขเห็นไหมเราก็อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ในสังคมที่มีความสุขนะว่าทุกคนก็จะรักษาศีลปฏิบัติธรรมได้ เราจะเป็นคนที่มีบุญมากเลยนะถ้าใครทำแบบนี้ได้ ไม่ว่าฆราวาสญาติโยมที่บรรลุธรรมตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป หรือสงฆ์สาวกพุทธเจ้า ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้อริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยมาช่วยกันเพื่อจะ บำรุงทนุบำรุงพระศาสนาต่อไป เนี่ยเรา จะได้เป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าแบบเต็มภาคภูมิใจ ไม่ว่าฆราวาสหรือ สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เป็นพระ หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆเพราะใครก็สามารถเป็นได้หมด อริยะบุคคลหรืออริยะสงฆ์ทุกคนเป็นได้หมด ถ้าปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ให้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดพระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วว่า ตราบใดที่ ทุกคนปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ตราบนั้นพระอรหันต์ไม่หมดไปจากโลกนี้เห็นไหมอย่าไปเชื่อสมมุติสงฆ์ที่บอกว่าไม่มีแล้ว พระอรหันต์หมดไปจากโลกนี้แล้วมีแต่สมัยพุทธกาลใช่ไหมแสดงว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่าตราบใดที่ไม่ว่า คนไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าสมมุติสงฆ์หรือว่าฆราวาสทั้งหลาย ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดตราบนั้นพระอรหันต์ไม่หมดไปจากโลกนี้ หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆให้สมกับคำที่ว่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา ใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสองจนถึงข้อมือถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา